สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้ก็จะมา แต่ง เป็น guideline ของโครง VZ นะครับ อ่า อย่างที่ผมชอบเกริ่นทุกครั้งสำหรับใครที่ตามคลิปผมนะฮะ หรือคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมก็จะตอบอีกครั้งว่า การแต่งรถเป็นแนวทางการแต่งนะฮะ ใครจะแต่งยังไงก็ได้ แต่ว่าขอให้อยู่ในกฎในกฎและกติกาของรุ่นนั้นๆนะครับ ไม่ต้องแต่งตามก็ได้นะฮะ เอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆ เนาะ เพราะว่า แต่ละคนก็มีการแต่ง สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ อันนี้แค่เป็น เป็น guideline เผื่อจะนึกไม่ออกว่าจะแต่งยังไงดีนะฮะ สำหรับ วันนี้ก็มาเป็นโครงของ VZ นะฮะ ก็ ผมแต่งไปหลายโครงแล้วแหละ อืม น่าจะเกือบครบแล้ว อ่ะ เริ่มกันเลย อันนี้ เราจะมาไล่เบาโครงก่อนนะครับ ตัดตรงไหนบ้าง ผมเคยทำคลิปไล่เบาโครงแล้วนะ แล้วก็ แล้วก็วิธีตัดนะฮะ ไปดูใน playlist ได้ของ VZ เลยนะฮะ ผมทำแยกไว้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ตะไบด้านข้างออกนะครับ เดี๋ยวเราไปตะไบกันนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ไล่ไม่เยอะ เพราะว่าโครง VZ เป็นโครงที่มันมี มวลที่เบานะฮะ เบาแต่ว่าหนักกว่า วี เอส นะฮะ เอาข้อดีของ วี เอส มาก็คือตัวเบานะฮะ แล้วก็มีปีกข้างนะฮะ สองอัน สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือเราก็ตะไบไล่เบาออกนะฮะ เป็นสี่ช่องตรงนี้ นะครับ ผมคิดว่าความรู้สึกผมนะ มันสมดุล และที่จะไล่เบานะฮะ แต่จะตัดเยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ไม่สงวนสิทธิ์นะฮะ ปีกข้างมันไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยตัดออกไปนะ หรือใครอยากเก็บทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราอ๋อเพิ่มอีกจุดหนึ่ง ตรงเนี้ย เราจะทำการ อ่า ขวานรูนะฮะ ไว้ยัด ตัวเทเปอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมต้องขวานนะครับ ที่เราต้องควานไว้นะฮะ เพราะว่าเราจะใส่ชุด ตัวกันชนพับนะฮะ อ่า ใครมาคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ วิธีทำกันชนพับนะฮะ ผมทำแยกไว้ต่างหาก ไว้แล้ว ดูได้ที่ playlist ของ mini โฟร์ wheel Basic นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า อ่า ทำคลิปตัวกันชนมาแยกไว้เพราะ มันสามารถเอาไปใส่โครงได้หลายโครงจะได้ไม่ซ้ำนะฮะ วิธีทำ เนาะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่พวกชุดแต่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเงี้ยแหละ เออ มัน แล้วก็เรา เราก็ลองเอาไป adapt ใส่ในโครงต่างๆดูนะฮะ ว่าใส่ได้ไหมนะฮะ อันนี้ก็คือใส่ได้นะ เราก็จะทำการใส่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยว ตอนประกอบรวมร่างค่อยใส่ให้ดูอีกทีเนาะ ส่วนอันนี้ทำไมเราต้องคว้านนะ คือ ด้านล่างอ่ะมัน ไม่มีเบรก เรายังไม่มีใส่เบรกนะฮะ เราก็จะใส่เบรกใหญ่อย่างนี้ ตรงนี้มันก็จะปิด เสมอเลย นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหัวน็อตเนี่ย ถ้าเป็นหัวน็อต ถ้าเราไม่คว้าแล้วเราใส่หัวน็อตไปเลยสดๆเนี่ย มันจะเพเยออย่างเงี้ย นะ ทำให้เบรกมันหน้าทิ่ม นะครับ เราก็เลยต้องคว้านะฮะ ส่วนตัวนี้ถ้าปกติมันใส่ไม่ได้นะ เราต้องเจียออกด้วย เจียออก แล้วก็เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป แล้วก็ตัดออกข้อหนึ่งนะฮะ เหลือไว้แค่ ข้อที่สอง อันนี้ใครยังไม่เห็นเบรกตัวเต็ม เบรกตัวเต็มเป็นแบบนี้ นะ เราก็ตัดออกแล้วก็เจียออกนะฮะ ประมาณนี้ อ่า ทำไมเราต้องเจียด้านล่างนี้ออก เพราะว่าถ้าเราไม่เจียออกเนี่ย เวลาเราใส่มันติดนะ ใส่ไม่ได้ นะฮะ ยกเว้นว่าเราต้องเอาตัว ตัว part เสริมมันที่เป็นด้านหน้ามาใส่ก่อน เราถึงจะใส่ได้พอดีแบบไม่ต้องตัด แต่ มันก็หนักอะเนาะ พอมัน เพราะว่า มันหนักอะ อืม แล้วก็ทำให้เบรกมันยกสูงไม่ได้ ก็เลยต้องตัดออก ส่วนวิธีตัดอันนี้ผมทำไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ท้ายคลิปละกัน หรือไม่ก็ไปดูใน playlist ของ VZ ได้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว ก็ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวผมคิด เดี๋ยว step ต่อไปผม อ่า ประกอบขึ้นโครงขึ้นรถอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็ไปดูกัน ก็ทำการขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะฮะ โครงใส่ล้อ รอบนี้ผมทำล้อหน้าเป็นล้ออลูนะฮะ เพราะว่าเวลาโดดลงมาจะเพิ่มแรงกดให้มันหนักขึ้นนะฮะ ถ้า โดดจัมป์ไม่สูงมาก รถไม่แรงก็สามารถจะมันแทบจะใช้ใช้แทนตุ้มได้เลยนะฮะ ตุ้มรอบนี้ผมจะใช้ตุ้มเบาแค่เพิ่มแค่ให้มันกดลงพื้นไวขึ้นนะฮะ อ้อแล้วก็ผมลืมอธิบายไปว่า ตรงเนี้ยมันมีวิธีดามเฟืองเหมือน เอ อาร์ เลยนะ นะฮะ คือไม่ต้องดามยาว ให้เราตัด ให้เราตัดตรงกลางนี้ออกนะครับ ตัดยังไงก็ได้ เอา นี่ฮะ ตรงนี้ ตัดยังไงก็ได้ เอาเครื่องเจียร์เอาอะไรก็ได้นะฮะ ตัดให้มันขาดนะ ให้มันหลุดนะฮะ หรือไม่ก็ตะไบตะไบออกไปนั่นเองนะครับ พอตะไบออกไปปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเหลือช่องให้ใส่ตัวบูทได้พอดีเลยนะฮะ แค่นี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ด้านหน้าก็ไม่ต้องแกะให้ดูเนาะ เพราะว่าเป็นขับเพลาเขียว แล้วก็ตัวหัวเฟืองคาร์บอนตรงนี้นะฮะ ไม่ได้ดามอะไร ล้อก็เหมือนเดิมฮะ ลูกปืนล้อกับแหวนรองโลนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมหมดเลยของมอเตอร์หัวเดียวนะฮะ เฟืองใส่ เอ โอ หกสองศูนย์ แล้วก็ที่ ที่รองโล ไอแหวนรองโลนะฮะ ใส่ไปเสร็จปุ๊บ ก็จะเหมือนเดิมก็คือจุดไม่ขยับนะครับ นะฮะ ขยับไม่ได้ แล้วเราก็ปิดไปเลย เสร็จ เรียบร้อย ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าอะไรก็ดูโฆษณาท้ายคลิปกับต้นคลิปก็ได้ หรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ